ของมันเนี่ยบินบินไป ลอกคราบ ตรงต้นไม้ครับ และอย่างเนี่ยน้องพอจะจับน้องพอน้องพอเอ่อให้ดูนะครับ ว่ามันหน้าตาแบบไหนคราบของจั๊กจั่น นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเอ่อ
ในทาง
เอ่อมันขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวน้องพองั้นจะมาถ่ายให้ดูนะครับ
ไปดูที่ต้นหญ้านะแม่เห็นที่ต้นหญ้าตัวนึงนะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับน้องพอเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับ
เนี่ยเนี่ย แม่เห็นที่ต้นหญ้า
ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่สวยมากครับ
อ่ะดูสิ
นี่ กำลังเกาะอยู่ที่ต้นหญ้าพอดีเลยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยพอฝนตกเนี่ยจั๊กจั่นเนี่ยมักจะลอกคราบเยอะนะครับ และอย่างเนี่ย คราบของจั๊กจั่นเนี่ยก็จะสวยมากนะครับ สวยจริงๆครับ และอย่างเนี่ยอม อมจั๊กจั่นเนี่ย มันก็ดีมากนะครับ
มันเป็นยังไงมันร้องตอนเช้าเนาะเสียงมันไพเราะ
ใช่ครับมันจะร้องตอนเย็นกับตอนนะครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะมันจะลอกแถวแถวนี้ค่ะ มันเป็นต้นฤดูมันเพิ่งจะลอกยังไม่เยอะค่ะ ถ้าปกติมันจะลอกอยู่แถวตรงเนี้ยลอกคราบตามต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยลูก
ใช่ครับแม่
ปีนี้มัน รอให้ฝนตกอีกนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีฝนตกมามันจะขึ้นมาเยอะ เนี่ยค่ะมันจะชอบอยู่ในป่าเนี้ย เดี๋ยวถ้าพอค่ำอีกนิดนึงมันจะร้องเสียงดังลั่นเลย
ใช่ครับ
ตามสวนยางสวน ผลไม้ก็มีเยอะแต่ตรงนี้อ่ะ อ่ามันจะ ไม่ค่อยรกเท่าไหร่มันจะขึ้นมาง่าย ถ้าสวนยางเราหายากใช่ไหมลูกคราบมัน
ใช่ครับแม่
อันนี้เรามาดู ตรงนี้ค่ะ ปกติมันจะลอกนะคะตามเสาปูนหรือว่าตามต้นหญ้าอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยคราบอะเวลามันวันไหนที่ลอกอะ ตามหญ้าตามพื้นดินนะคะบางตัวก็ลอกบนกิ่งไม้ สูงเมตรสองเมตรบางตัวก็ลอกอยู่ที่พื้นหญ้าอย่างเงี้ยเลยค่ะ จะเกาะอยู่ตามนี้เลย เดี๋ยวถ้ามันลอกคราบ พอวันนี้น้องพอไม่ไปโรงเรียนน้องพอค่อยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณนี้เยอะมากค่ะ เดี๋ยวนี้จั๊กจั่นไม่ ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะคะเพราะว่า เขาใช้สารเคมีเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชมเข้ามารับชมรับฟังสองท่านแล้ว
สวัสดีครับเอ่มท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้องพอกลับมาจากโรงเรียนก็มาเดินอยู่ในสวนผลไม้ สวนเงาะข้างๆบ้าน
ใช่ครับ
ค่ะ
และอย่างเนี่ยอ่อมน้องปอมาถ่ายภาพจั๊กจั่นครับอ่อมมันมีน้อยมาก เพราะว่าปกติเนี่ยอ่อมมันจะโผล่มาแค่อาทิตย์หนึ่งนะครับ
อาทิตย์ อาทิตย์หน้า เดือนหน้า มันจะมีไปจนกระทั่งว่า อ่า ดอกทุเรียนจะบานหมดอะ จั๊กจั่นก็ค่อยๆหายไปแต่ช่วงนี้เป็นต้นรูยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ
และอีกอย่างเดี๋ยวนี้มันมีสารเคมีเยอะ จั๊กจั่นจะไม่ค่อยลอกคราบให้เห็นเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ นั่นน่ะได้ยินเสียงร้องมาจากป่ายางแล้ว เสียงจั๊กจั่นเยอะแล้ว
ใช่ครับ เออมันจะ มันจะ มันจะร้องอ่อมอ่อมอ่อมมันจนถึงอ่อมตอนค่ำเลยครับ
แต่ ใช่ พอตอนตี ส ตี อ่า ตีห้าครึ่ง หกโมงอะ เสียงจะดังลั่นเลยในสวนยาง แต่เราจะหาตัวไม่ค่อยเจอเพราะมันรกค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็แถวภาคใต้เขาก็เดี๋ยวนี้นิยมกินจั๊กจั่นเหมือนกันนะคะ มันก็เลยน้อยลงหายาก
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้น้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายครับ หวังว่าจะมาดูคลิปนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ